สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้งานมีรายการบั้งไฟมาแจ้งพี่แจ้งน้องเหมือนเช่นเคยครับ ประเพณีบุญบั้งไฟบ้านน้ำอ้อมนะครับ ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับผม พบกันวันที่ 20 พฤษภาคม 2566 ครับ รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ บั้งที่ 1 ซีโฟอีสาน บั้งที่ 2 อรัญญาบวกน้องเมยา บั้งที่ 3 ดงบังยุคใหม่หวานเจี๊ยบ บั้งที่ 5 เจ๊ป้อมสั่งลุย บั้งที่ 6 บินหลาเบิดลมเช่านะครับ บั้งที่ 7 ส.บุญโฮมยุคใหม่นะครับ บั้งที่ 8 ส.ราชวงศ์หมัดเด็ดครับ บั้งที่ 9 ส.แท็กเตอร์นะครับผม หมัดเด็ดครับ บั้งที่ 10 น้องไอริน บั้งที่ 11 ลูกหลา บั้งที่ 12 บารมียายตึมครับ บั้งที่ 13 นรสิงห์เทพนะครับผม บั้งที่ 14 หนุ่มไวไฟนะครับ บั้งที่ 15 เพชรบ้านทุ่ง บั้งที่ 16 ท้าวผาแดง บั้งที่ 17 น้องนับตัง บั้งที่ 18 โชคบัณฑิตนะครับ ตุลาการโดยหลอดลำชีบวกเรดาร์แทนนะครับผม ผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้หมานนะครับผม ส่วนติ๊กสีแดงเป็นความชอบส่วนตัวของลุงหลอด FC ครับ ถือว่าเป็นหมัดเด็ดของลุงหลอดนะครับผม ชอบก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผม ขอบอกไว้ก่อน ลุงหลอดบ่ได้รู้จักกับค่ายบั้งไฟเป็นการส่วนตัวนะครับผม เป็นความชอบส่วนตัวของลุงหลอดเองครับ มาแจ้งพี่แจ้งน้องนะครับผม หาข้อมูลเอาเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ